แกงกะทิรสชาติเข้มข้นนะครับกลิ่นหอมชวนหิวเลยครับกับเมนูนี้ครับแกงคั่วหอยขมนะครับ ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับเมนูนี้มาเริ่มกันเลยครับ ตั้งกระทะนะครับตามด้วยหัวกะทิลงไปก่อนเลยนะครับ ใช้ไฟเบาไปเรื่อยๆนะครับ คนให้กะทิเขา ร้อนขึ้นมาก่อน ใส่พริกแกงเผ็ดนะครับพริกแกงใต้แล้วก็กะปิลงไปด้วยเลยครับ เชฟใส่พริกแกงใต้เข้าไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มข้นความเผ็ดร้อนขึ้นมาอีกนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดนั้นไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับและคราวนี้ก็ตามด้วยหางกะทิลงไปเลยครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ พอน้ำเดือดขึ้นมาอีกทีนึงคราวนี้ เดี๋ยวเชฟจะมาใส่วัตถุดิบหลักของเราแล้วครับนั่นก็คือหอยขมครับวันนี้เชฟซื้อมาที่แบบแกะเรียบร้อยแล้วก็ต้มสุกมาแล้วนะครับ ไม่อยากจุ๊บอยู่ครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ น้ำปลาครับ ในส่วนของน้ำปลาเนี่ยลองชิมพริกแกงของตัวเองดูก่อนนะครับถ้าเกิดเค็มไปก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วนะแล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยลงไปครับเพิ่มกลิ่นหอมครับ สำคัญอีกอย่างนึงก็นี่เลยครับใบชะพูครับ ซอยแล้วก็นำลงไปเลยครับ ตามด้วยชะอมเด็ดอีกครับโอ้โหกลิ่นนี่สุดหอมครับ เข้มข้นแล้วก็มีความหอมของเครื่องสมุนไพรอย่างลงตัวจริงๆครับเมนูนี้ รสชาติจะออกคล้ายๆขนมจีนน้ำยานะครับแต่มีความเข้มข้นกว่านะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมของใบชะพูนะครับชะอมเด็ดอีกต่างหากนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับราดบนข้าวสวยร้อนๆนี่นะครับแล้วก็ เชฟก็จะหยอด หัวกะทิลงไปอีกนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็ตบท้ายเลยนะครับ คนๆดูครับแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ แกงคั่วหอยขมนี่จะมีรสชาติเค็มนำนะครับแล้วก็เผ็ดตามนะครับมีความหวานตามอีกเล็กน้อย กลมกล่อมด้วยกลิ่นของเครื่องสมุนไพรที่เราใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ มาเลยมาเลยตอนนี้ครับข้าวสวยร้อนๆต้องเข้ามาแล้วครับ ตักราดบนข้าวสวยร้อนๆนะครับ หยอกน้ำปลาลงไปสักเล็กน้อยให้กลิ่นหอมๆนะแล้วก็เคี้ยวตามจะมีความกรุบๆของ หอยขมตามด้วยนะครับโอ้โหเป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับที่ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ ลองทำตามกันดูครับ